อันนี้โอ้โหทุกคนดูสิครับทุกคนดูบอกเลยครับว่าใครที่ได้ไปถือว่าแบบโอ้โหน่าจะอันเดียวในเซิร์ฟเวอร์เลยก็ว่าได้นะครับนะโคตรพระเจ้าเลยนะครับผมนะไม่เติมนะครับอันนี้ของไม่เติมนะครับไม่ต้องเติมก็ full ได้นะครับขอแค่คุณเล่นตลอดนะครับผมนะครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Boss Studio นะครับผมนะไม่ได้อัดคลิปนานมากเลยทุกคนไลฟ์ก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับช่วงนี้นะครับผมนะก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเหรียญซีซั่น1นะครับก็ใครที่เล่นในเซิร์ฟนะครับก็จะรู้นะว่าตอนนี้เป็นเซิร์ฟเวอร์อัปเกรดเป็นซีซั่น2แล้วนะครับนะก็คือตังในเกมเราสามารถเอาไปแลกเป็นเหรียญซีซั่น1นะครับพอมาซีซั่น2ปุ๊บเราเอาเหรียญซีซั่น1ไปแลกของในซีซั่น2นะครับของก็จะมีประมาณไหนนะครับราคาประมาณไหนบ้างเดี๋ยววันนี้ผมมารีวิวเลยนะครับผมก็คลิปที่ออกไปนะครับก็จะมินิเกม Skyblock กับ One Block นะครับที่อัปเดตแล้วนะครับส่วน Survival 1 กับ SurvivalMMO นะครับยังไม่ได้อัปเดตนะครับก็เร็วๆนี้เราก็จะอัปเดตของ Survival ก่อนนะครับส่วน MMO นะครับก็จะเป็นหลังสุดเลยนะครับผม Lobby เราก็อัปเกรดใหม่นะทุกคนนี่โลโก้ใหญ่มากนะครับทุกคนก็ผมขออนุญาตเข้าไปรีวิวในมินิเกม One Block นะครับผม โอเคครับเข้ามานะครับอันนี้ก็คืออัปเกรดใหม่เหมือนกันนะตัว spawn นะครับประมาณนี้เลยนะครับผมก็นี่นะผมนะเปิดให้แลกเหรียญ SS1 นะครับหรือซีซั่น1นะครับผม มีประมาณนี้นะครับผมมีตั้งแต่ 10,000 แล้วก็100,000ถึง 30 ล้านเลยนะครับ30 ล้านนะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวผมพามารีวิวนะครับผมขออนุญาตไปเกาะตัวเองนะครับผมนะโอเค แป๊บนึงทีมลงไปทีมลงไปโอเคครับนี่กล่องพิเศษทุกคนนี่โอเคครับนะก็อันแรกนะครับก็จะเป็นอยู่ 10,000 นะครับผมอันแรกเลยละกันอันนี้วางไว้ตรงนี้เลยนะครับก็อันนี้ก็คือเป็นน่าจะเป็นที่สุ่มไหมครับนี่นะครับ แล้วก็เป็นไม้ก็คือเอาง่ายเราเป็นไม้พิเศษนั่นแหละผมนะ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอารีวิวตอนท้ายให้นะครับตัวนี้นะครับผมแล้วก็ที่สุ่ม 5K นะครับ ใช่ครับผม 5K นะหรือ 5,000 นะครับแล้วก็ 10,000 นะครับผมอันที่2นะครับอันที่2คือ 100,000 นะครับ 100,000 ก็มีที่สุ่มนะครับที่สุ่มเหมือนกันเลยนะครับประมาณนี้นะครับผมนะอันนี้จะแบบไปแบบเร็วๆเลยนะครับผมนะแล้วก็จะมีมินเนี่ยนป้อนอาหารนะครับนะโอเคนะครับผมแล้วก็ไม้กายสิทธิ์นะครับอันนี้หน่วย10ร้อยพันหมื่น 10,000 ครั้งเลยทุกคนถือว่าดีนะเอาจริงอันต่อไปนะครับราคาอยู่ที่ 500,000 นะครับโอ้โหอันที่3ก็ 500,000 แล้วนะครับผมก็เหมือนกันเลยนะครับที่สุ่มนะครับนี่เราก็เอาไปสุ่มได้นะครับพวกนี้โอเคครับแล้วมีมินเนี่ยนป้อนอาหารแล้วก็ไม้กายสิทธิ์นะครับผม 4,000 ครั้งใช่ไหมหน่วย10ร้อยพันหมื่น 40,000 ครั้งเลยทุกคนแล้วก็มินเนี่ยนนักตกปลานะครับผม กล่องต่อไปเป็น1 ล้านแล้วนะครับโอ้โห เปิดมานะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับนี่มีที่สุ่มนะครับก็คือเอาง่ายนะครับอันนี้สุ่มนะครับแล้วก็เหมือนเราก็ได้ตังค์ไปในตัวไปด้วยนะครับนะ ผมว่ามันไม่ขาดทุนนะเอาจริงแล้วก็เป็นมินเนี่ยนคนตัดต้นไม้นะครับผมตัวนี้เป็นไม้เป็น knockback นะครับเลเวล10นะครับผมไม้กายสิทธิ์นะครับ 70,000 ครั้งโคตรจะเยอะนะครับผมนะแล้วก็เป็นที่ขุด fortune นะครับผมนี่ถือว่าขุดเร็วอยู่นะโอเคแล้วก็มินเนี่ยนป้อนอาหารและอันสุดท้ายคือมินเนี่ยนนักตกปลานะครับข้างล่างก็ปกตินะครับผมอันต่อไปราคาอยู่ที่5ล้านแล้วนะครับทุกคน5ล้านเลยนะโอเคครับวางไปนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับมีกล่องมีกุญแจสุ่มนะครับถึง1ล้านเลยนะครับผมนะกุญแจสุ่ม1ล้านนะครับก็ตีไปเป็น3ล้านแล้วนะครับนะอันนี้5ล้านนะครับนะแล้วก็มินเนี่ยนป้อนอาหารมินเนี่ยนคนตัดต้นไม้นะครับแล้วก็น็อกอันนี้เป็นเลเวล20เลยนะครับผมคาถาโอ้โหไม้กายสิทธิ์ดีครับหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน500,000ครั้งโคตรเยอะนะครับผมนะเอาแบบจนเซิร์ฟพังไปเลยก็ว่าได้นะครับผมแล้วอันนี้ก็เป็นที่ขุด fortune เหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เลเวลก็จะอัพขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับพวกนี้นะครับผมมินเนี่ยนนักตกปลาเหมือนกันนะครับมินเนี่ยนนักสะสมข้างล่างก็ปกติเลยนะครับผม อันนี้นะครับผม15ล้านทุกคนโอเคครับขออนุญาตวางตรงนี้นะครับผมก็ข้างบนเหมือนกันเลยนะครับมีที่สุ่มวันนี้5อันเลยนะครับ1ล้านนะครับผมมินเนี่ยนคนตัดต้นไม้แล้วก็มินเนี่ยนนักตกปลาตอนนี้เป็น knockback level 35นะครับก็ถือว่าเริ่มไกลขึ้นนะครับผมแล้วก็ไม้กายสิทธิ์หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน500,000ครั้งเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นโอ้โห โคตรพระเจ้าเลยนะครับผมนะไม่เติมนะครับอันนี้ของไม่เติมนะครับไม่ต้องเติมก็ full ได้นะครับขอแค่คุณเล่นตลอดนะครับผมนะอันนี้กล่องละ15ล้านนะทุกคนอันนี้ก็จะเริ่มแล้วนะครับนี่มินเนี่ยนนักฆ่านะครับนี่เริ่มไปสูงขึ้นเลยนะครับมินเนี่ยนคนขุดแร่นะครับอันนี้ก็คือถือว่าโอเคเลยนะตัวนี้นะครับผมและอันสุดท้ายนะครับผมนี่30ล้านทุกคนน่าจะรอตัวนี้กันนะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ้าวกดผิดนะครับทุกคนโอเคครับอันแรกก็จะเป็นที่กล่องเป็นกุญแจกล่องสุ่มเหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้ผมขออนุญาตเอาไปหน่อยละกันนะครับผมนะเอามานี่ละกันเผื่อเราได้เอาไป test นะครับผมแล้วก็ มินเนี่ยนนักปลา1มินเนี่ยนคนตัดต้นไม้มินเนี่ยนป้อนอาหารก็ knockback โอเลเวล50เลยนะครับผมไม้กายสิทธิ์1ล้านครั้งเลยนะครับ1ล้านครั้งนะทุกคนครับอันนี้ผมขอเก็บไว้เผื่อเอาไป test ให้ทุกคนดูนะครับผมอันนี้โอ้โหทุกคนดูสิครับทุกคนดูบอกเลยครับว่าใครที่ได้ไปถือว่าแบบโอ้โหน่าจะอันเดียวในเซิร์ฟเวอร์เลยก็ว่าได้นะครับนะอันนี้มินเนี่ยนนักสะสมนะครับผมนี่มินเนี่ยนนักฆ่าและอันสุดท้ายคือมินเนี่ยนขุดแร่นะครับและอันนี้นะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตไม่เปิดให้ดูนะครับผมนะก็คนที่ได้แล้วกันนะครับลองไปเปิดดูนะครับผมก็คืออันนี้นะก็คือต้องไปติดต่อส่วนตัวนะครับก็คือติดต่อส่วนตัวก็น่าจะได้พวกตัว มันเรียกว่าอะไรอะที่แบบมันเกาะอยู่ข้างๆอะทุกคนนะใครที่ลองเข้าไปดูในเว็บใครที่ไปเจอในเว็บนะครับก็น่าจะเห็นแล้วนะเนี่ยมันจะเกาะอยู่ข้างๆตัวเราไว้ทุกคนคือแบบตอนนี้ในเซิร์ฟน่าจะมีตัวเดียวในเซิร์ฟนะเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดนะมีคนแรกแล้วนะครับน่าจะคนแรกด้วยนะครับนะ30 ล้านนะครับทุกคนตัวเดียวในเซิร์ฟด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะมีตัวที่2ไหมนะครับผมนะเดี๋ยวเรารอดูนะครับผมเริ่มค่ำแล้วนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลอง test ไม้กายสิทธิ์ให้นะครับผมครับผมนะผมก็ขออนุญาต test ไม้กายสิทธิ์ให้นะครับตัวนี้นะครับทุกคนแล้วก็กล่องสุ่มไว้สุดท้ายละกันนะครับผมนะโอเคนะครับก็คือไม้กายสิทธิ์นะครับทุกคนก็น่าจะทราบดีนะครับนี่เห็นไหมทุกคนเราก็ยืนกลางๆละกันนะครับผมจะลองกดไป1ครั้งนะเห็นไหมทุกคนมันก็จะเพิ่มให้ไปเรื่อยๆเลยนะครับประมาณนี้นะครับผม ก็คือง่ายแหละว่าใครที่แบบชอบวางพวกแร่อะไรต่างๆทุกคนนะก็คือใช้นี้ครับไวมากเลยนะนี่และข้างก็ได้นะครับทุกคนเนี่ยเป็นแนวนี้ก็ได้นะครับประมาณนี้เลยนะครับผม เป็นไงครับสุดยอดไหมนี่แหละครับนะของ rare นะครับของ rare เลยนะครับผมใครที่มีบอกเลยว่าโคตรดีนะครับอันนี้เท่าไหร่เนี่ยโอ้โห1 ล้านครั้งนะครับก็คลิปนี้ลงไปนะครับมินิเกมตัว Survival 1 นะครับแล้วก็ SurvivalMMO นะยังสามารถซื้อได้เลยนะครับนะก่อนเซิร์ฟเวอร์จะปิดอัปเดตนะครับผมพอปิดอัปเดตปุ๊บก็จะไม่สามารถซื้อได้แล้วนะครับผมนะโอเคนะครับอันนี้ขออนุญาตเอาไปสุ่มให้ละกันนะครับที่ spawn นะตอนนี้เราก็มาอยู่หน้าร้านสุ่มนะครับนะหน้าร้านที่แบบเอากุญแจไว้สุ่มของนั่นเองนะครับทุกคนนี่นะครับนะเราก็ตังตัวเองซื้อได้นะครับนี่ผมมีอยู่แค่โอ้120 บาททุกคน120 บาทน้อยเลยนะครับผมครับผมนะผมก็จะสุ่มให้ดูละกัน1 ล้านนะกดไปอุ้ยคุ้มไหมเนี่ยคุ้มไหมวะเนี่ยเฮ้ยคุ้มเลยอ่ะน้องมันน่ารักทุกคนเฮ้ยน้องมันน่ารักผมว่าผมต้องเอาไปปล่อยแล้วแหละผมสงสารน้องนะครับนะเอาไปปล่อยก่อนนะครับบินไปบินไปบินไปบินทะลุ map เลยนะครับนะนี่ผมเดี๋ยวว่างๆผมจะมาอัดคลิปรีวิวพวกจุด spawn นะครับตัวนี้คืออะไรเดี๋ยวเราติดตามนะครับตรงนี้นะเราติดตามนะครับอัปเกรดมาเรื่อยๆนะครับผมนะไปน้องไปซะเฮ้ยเดี๋ยวไม่ดีใช่ผมปล่อยปลาไปตั้งเยอะชิบหายแล้วน้องมันจะไปกัดปลาผมตายหมดวะเดี๋ยวฆ่าดีกว่าโอเคฆ่าแล้ว <laughs> ไม่ปล่อยแล้วนะครับไม่ปล่อยแล้วโอเคผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็มีประมาณแค่นี้นะครับผมนะประมาณแค่นี้ด้วยนะก็ใครที่อยากเล่นนะครับ IP Serve ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปตัวนี้ให้นะครับผมนะก็ฝากเซิร์ฟเวอร์เราไว้ด้วยละกันนะครับเซิร์ฟเวอร์ mcskyblockcraft.ngk นะครับผมนะก็ฝากด้วยนะครับผมไว้เจอกันในเซิร์ฟเวอร์นะครับไว้เจอกันครับขอบคุณและสวัสดีครับผมบ๊ายบาย